ในสมัยโรมโบราณ นั่นเป็นเวลาที่ผู้คนที่โหดร้ายขับเคี่ยวสงครามอย่างต่อเนื่อง และบูชาพระเจ้าผู้โหดร้ายพอๆกัน ในเวลาที่ไม่มีศึกอันแสนสั้น จักรพรรดิได้ก่อตั้งเกมแห่งการลงทัณฑ์ ที่สุดของเหล่า Gladiator ผู้ถูกเกณฑ์จากนักบวชต้องสู้กับความตายเพื่อโบสถ์ของตน เพื่อจะได้เป็นแชมเปี้ยนผู้ถูกเลือกจากพระเจ้าณที่แห่งนั้น บางคนบอกว่าแม้แต่พระเจ้าเองก็ได้รับความสนใจในเกมนี้ รอมามากพอแล้วที่จะได้เห็นการนองเลือดในชื่อนั้นและความตื่นเต้นของผู้สักการะ ที่นี่คือที่ที่เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เรื่องเกี่ยวกับลูฟัส อาร์ซินิอุส เดวินุส แชมเปี้ยนแห่งจูปิเตอร์ แชมเปี้ยนครั้งที่ 3 ของเขา และเป็นการเอาชีวิตรอดจากเกม เป็นครั้งที่ 4 ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง แล้วก็เกม Gladiator นะครับ ก็จากที่ดู intro ไปก็ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใช่ยิ่งใหญ่ถูกแล้ว ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ผมไม่รู้ว่าเกมอะไร ผมเปิดมาปุ๊บเห็นว่าเออมันน่าเล่นดีก็เอาเลย จัดเลยแล้วกัน ไปซิงเกิล
Rufus,
ลูฟัส ดูดีเหมือนเคยเลยนะ
valem es Lusitas. Veni,
ไปทำลายมันซะ
eum.
ทำให้ข้าพอใจ
Perpitibus me eris. Fortuna Iovem, fortuna me.
ทำให้จูปิเตอร์มีความ สุขข้าก็มีความสุข
Site hoc fortuna,
ถ้ามันทำให้แกสนุก ได้
fortuna hoc.
ทำไมไม่ออกไปสู้ด้วยตัวเองล่ะวะ เหมือนเขาจะบอกว่าให้คือตาม Gladiator นะครับ คือการเวลาสู้ของเขาคือสู้เพื่อความพอใจนะของเจ้านายตัวเอง สู้เพื่อความพอใจของจักรพรรดินะฮะก็นั่นแหละ ผมก็ตอนนี้เราก็เป็น Gladiator ครับเหมือนคนเมื่อกี้จะเป็นเจ้านายของเรานะ โอเค มันแป๊บนึงมันเล่นไงอะ เออ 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 เว้ย ฮึบ เออ สัญชาตญาณกูไวมากเอ้ยตีไม่ได้ กัน กัน ฮึบฟันไปดิ ฟันไปฟันไปดิ โป๊ะ เล่น Dark Souls บ่อย ไม่โดนหรอกฮะ เออ แล้วได้ไง มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาดิมาดิ นี่คืออะไรเอออ๋ออันนี้คือ กันบล็อกกันอ๋ออะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อนี่ skill เหรอ โอเค โอเครู้แล้ว เออเออ เออ อันนี้คือเอา break out ใช่ไหม attack for break out เออ ตายทีดีวะอึดจังวะเออ นี่คืออะไร เออ เอออ๋ออันนี้คือขึ้นนะ ก็ มันจริงๆเกมนี้แต่เด็กไม่ควรดู โอเค หยิบหัวไปได้ไหม โอเคมา เฮ้ย พร้อมสู้สุดๆใครนี่ยิง ก่อขวางทาง Gladiator คนนี้กระหายเลือดโอ้โห โบเอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจ เย็น เย็นนะเว้ยเอ้ยมันโอ้โหหุ้นเกิน เอ้ยน็อกเอาไปดิ เออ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  เอ้ย นี่คืออะไรเนี่ย อ้าวเอาเว้ยเฮ้ยครับเรื่องนี้อะไร เฮ้ยผมชอบดับ เอาเว้ยมาเอา ไปไหนอ่ะอ๋อนี่ ผู้ชกเรา อะไรเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นพี่ โบะชุบฟันฟันฟัน กันกัน เออเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เออเอ้ยหรือกดบอกไม่ทันอะ เออมา อ่ะโอ๊ย เออ เฮ้ยเฮ้ยอะไรใจเย็น อ้าวนี่ โง่ เออ อีขี้ก้าง สู้กูได้เหรอ ถือซอสไป อันนี้ไม่เท่ เฮ้ยไปไหนอะวิ่งไปไหน มามึงกับกูมา เออเออเออ เอ้ยเออหลบเก่งนักนะมึงอ่ะฮะ เอ้ยฟันไว้ไม่ยั้งไม่ยั้งเอ้ย โดนแตกมาดิสู้กูดิ อะไรอะไรอะไรไปรังแกอาวุธยาวก็ไปรังแกเขา กันกันนะ ไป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 ดิไปดิไปดิตียาวเออ อะไร จะเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอฮะ เฮ้ยขอฟังดาบ เอาอันนี้เท่กว่า ไหนวะเว้ย Gladiator พวกนี้ โหโคตรช่ำอ่ะพี่ โคตรช่ำเลยเหรอ มาดิ โอ้โหตัวใหญ่ๆ มาดิ โอ้ย ลุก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 เลยลุกเลยลุกด่วนลุกด่วน ไอ้เฮ้ยมันหลบไงนะลืมอ๋อนี่นี่หลบไอ้หลบ มาดิ มาดิพี่มาดิ ฮึบเอ้ยอะไรอะกูหลบแล้วนะ ไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นบล็อกบล็อกบล็อก บล็อกอะไรพี่ขอบ้างขอบ้างขอบ้าง เออเออ เฮ้ยตีไม่เข้าเลย คนจริงปะวะ เออเออ เอ้ยเออ เออ เอ้ย เฮ้ย ฮึบ ร้อยเด็ดกูเด็ดกู เด็ดกูเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยกดบล็อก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 เลยบล็อกเลย อึ๊บเรียบร้อยเสร็จฟันสองทีบล็อก เฮ้ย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 กัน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 ใจเย็นๆค่อยๆเล่น เฮ้ยเอ้าหลบแล้วนี่อ๋อต้องหลบสองเลยเหรอ มาดิมาดิมาดิพี่ มาดิพี่ โอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 มาฟันสองเลย เออฟันไปฟันไปฟันไป ฟันไม่เข้าก็เอาลองดูอ้าวอ้าวเอาเลยเต็มที่เอาเลยเต็มที่เออเออมันกันกูละมันกันกูละ เอ้ย โอ้ย ตลกตลกนะไอ้มาดิ อ่ะอ่ะอ่ะ เออโอ๊ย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 จ้ะโอ๊ยจ้ะ โอ๊ยจ้ะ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 คุณหลบก่อน ฮึบฮึบโอเคโบะโบะไป เอ้ยไอ้คิดทำไมกันไม่ได้วะ อะไรของมึง อะไรของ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 มึง เออเออกันได้กันได้กันได้มาดิตีเลย อะไรเชี่ยเชี่ยอะไรคนจีนเหรอสัตว์ เออ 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 อือหืออือหืออือหือ เออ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  เชี่ยมึงเอาอะไรกันกูวะ ฮึบฮึบ อะไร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  อะไรฮะ ฮึบ เสีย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 เราซื้อเชี่ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ซีเหล่ซีเหล่อะไรใครขี้เหร่กูไม่ขี้เหร่กูหน้าตาดี หลงเตะเออแทงหำมันไป อุ้ยไอ้ขี้หลบไงวะ อะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับเออโอ๊ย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 พี่โอ๊ย damage พี่แรงกว่า เออ เออเออ เออโอ๊ย เออ กันได้เว้ย กันได้เว้ยกันได้ เว้ยโอ๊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 ยกูโลภอ่ะช่วงหลังเริ่มโลภ เออ เออแล้วก็กัน เออ เออโอ้ยแม่งน็อกกู เฮ้ยผมเกินสุดละ ไอ้เหี้ยก็ไปกูกดโลภให้ติดเอ้ยเออ เออเออเออวิ่งกัน ขยายมุมขยายมุม มา มาสู้ต่อ ฮึบฮึบโบะโบะโบะ เออเอาเว้ย เอาเว้ย ฮึบปุ๊บโป๊ะโป๊ะโป๊ะ เออ โบะโบะเออฮึ ไป เว้ยอะไร เออเนี่ยกูไม่เคยหลบท่านนี้ได้เลย วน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  วนวนโอ้ยโอ้ยโดนสวนโดนสวนโดนสวน โดนลุยสวนอร่อยเลย โดนลุยสวนอร่อย เออ บอกได้บอกได้เก่งเก่งมากเก่งกล้าสามารถ อะไรถีบก็ เออแม่งกันได้อีก เออ อะไรอะไรอะไรครับอะไรครับเออขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ พี่ชื่ออะไรไม่รู้ วิ่งแล้ว <laughs> กูวิ่งแล้ว มาสู้ต่อหน้าราชา สู้ต่อหน้าผู้เป็นราชา อะไรอะไรอะไร <laughs> กูหลอนหมดแล้ว เออมาเว้ยเว้ยแต่มีหน้าน้อยเหรอ เราแต่มีหน้าน้อย เอาแทงไม่ถูกมึงเจอกูวิ่งงี้แทงไม่ถูก เออมึงแทงถูกมึงแทงถูกพี่มึงแทงถูกมึงแทงถูกครับมึงแทงถูกครับ กู <laughs> เอาทีนี้มึงไปไม่เป็นนะดิ กูจะไปไม่เป็น ทำไมบอสตัวแรกมันเล่นยากจังวะ มาดิมาดิ บอสตัวแรกกูสู้จะเป็นชั่วโมงละ เออเออเออ เออเอ้ย เอ้ย เอ้ย เออเออ อ่ะน็อกไป ซีเหล่ซีเหล่พ่อมึงไม่ขี้เหร่กูหน้าตาดีบอกไปแล้ว มามานี่นี่นี่ได้มุมสู้แล้วมุมสู้ ไหน เออโอ้ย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  ขี้เหร่ขี้เหร่ใครว่ากูขี้เหร่รับไม่ได้ ว่ากูขี้เหร่วะฮะฮะฮะหนี เอ้ย ลืมมันต้องหลบสองครั้ง ตีนพี่มึงใหญ่จริง อะไรครับอะไรครับ อะไรครับพี่ฮะฮะฮะ เออท่าสวยซะด้วยท่าสวยซะด้วยท่าสวย ท่าสวยเว้ย ท่าสวยเอ้ย เออเออ เออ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 เต็มเต็มกูเดี๋ยวโดนเต็มเต็ม เออนี่แลกกันแลกกันเออ เออหลบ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 อ้าวแล้วก็โบ๊ะไปโบ๊ะไป โบ๊ะไปโอ้ยโอ้ย มาดิกันได้ดิ เดินกันได้ดิกันโอ้ยกันไม่ได้ดิกันหลบหลบสิหลบหลบ หลบไม่ไหวเลย โบ๊ะไป เออ วนนะกูตีกูโดนให้รู้ไป เออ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 บุ๊โบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะ เออ เออเออ เฮ้ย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 เออโมคอขาดทอง เออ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 หลบเก่งจริงเออเออไม่ได้แล้วหลบไม่ได้มันยัดแม่งเออ เอ้ยมาดิไปดิไปดิบล็อกการ ตกอะการตกโควิดแน่มึงโดนโควิดแน่ ทีโป้งเออเออ เออเอ้ย โอ้ย โอ้ยหลบหลบหลบ เออตีโดนตีโดนไปเออเออเอ้ยเอ้ยทำไมอาวุธมันหนักหนัก เสีย เสียเสียเสียฟอง กูเป็นคนกูไม่ใช่เหี้ย หลบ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 รู้รู้จะทำอะไรมึงรู้เออไม่รู้ ไอสัตว์มึงก็เลือดเท่าๆกูแหละยังจะมาเก๊ก ไอ้ขี้เก๊กไอ้ เออไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนขี้เก๊กหรอกแต่ก็ มันเป็นศัตรูกูก็ด่ามันไปก่อนเออวิ่งขวัญกำลังใจด่าเป็นวิ่งขวัญกำลังใจ เป็นวิ่งขวัญกำลังใจ ตีกูไม่โดนกูก็เท่านั้นเออ เออน็อกเอาไป เออ เออ200สปาร์ต้า200กูได้ใส่ชาร์จแทงดีกว่าลูกนี้ เออทำไมกูไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรกมันตีมันไปไม่ได้พี่มันไปไม่ได้พี่มันไปไม่ได้พี่มันไปไม่ได้เออ ขี้โกงไอ้เหี้ยเล่นติดกำแพงอะ เอาแล้ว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  ฮึบ เอ้ยไอ้สัส ขอจบท่ามึงสวยๆ มันจะจบกูเนี่ย ฮึบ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 ไปชาร์จก็ ว้า ไปบ้าพลัง เออไม่ตายไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตายฮึบ โอ้เออกูก็นึกว่ามันจะตายเลือดมันเหลือเท่าไหร่กูไม่รู้ ไม่รู้ damage ตัวเองด้วยถีบ ง้างแล้วก็สับคอมัน ลงเอาเฮ้ยไม่ตายไม่ตายมันไม่ตาย ตายจะจบท่ามึงสวยๆเอาดิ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 เอาเองตีไม่โดนเลยแต่ งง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 ตีไม่โดนงง งง เอ้ยมันโดนก่อน โหดกว่ามันเก่งกว่า เออบอสตัวเดียวสู้เป็นชั่วโมงเออ ทีแบบ เออ เออลงไปนอนซะเออไม่กูไม่รู้ชื่อมึง ไว้ชีวิตเขาซะโชว์ความเมตตา ความเมตตาของข้าเป็นสินค้าหายาก และดังนั้นมันจึงมีราคาแพง ชะตาของแกมันจบแล้วไอ้โง่เอ้ย All hail แชมเปี้ยนคนใหม่